นี่คือ วินาทีและพระภาพที่จะเก็บความทรงจำนะคะของอีกหนึ่งปีที่สำคัญนะคะสำหรับงานวันคล้ายวันเกิดของบอสบิ๊กนะคะ ร่วมกันถ่ายภาพก่อนสักเล็กน้อยนะคะบอสขาและเราจะร่วม ร้องเพลง Happy Birthday นะคะเพื่อให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรานะคะดังๆนะคะร่วมกันทั้งฮอทั้งสถานที่ที่อยู่ที่นี่นะคะร่วมกันดังๆรวมไปถึงสำหรับในช่วงนี้นะคะ FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านกลุ่มปิดของเราอวยพรกันเข้ามาได้ร่วม Happy Birthday กันเข้ามาได้นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วร้องเพลงช่วยกันดังๆค่ะ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ดังๆค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ บอสอธิษฐาน และเป่าเทียนนะคะ บอสโจมาพอดีนะคะเชิญบอสโจด้วยเลยนะคะ และ
Happy birthday to you.
ขอเสียงปรบมือค่ะ